ไปแล้วนะไปแล้วนะ โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับผม ช่องบังซิบรอแซะรู วันนี้เราก็ ว่าจะไปหา MASTERWHALE นะ จะไป ดู XMAX นะครับ XMAX ของรุ่นน้อง มาร์ท ว่า แรงหรือไม่เดี๋ยวพาไปลองขี่กันดูเดี๋ยวจะเปิด GPS ให้ดูเลยว่าวิ่งได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ เดินทาง ขี่ ไปหามันที่บ้าน ก็ ช่วงนี้ก็ ไม่มีรถขับเลยนะเพราะว่ารถทำหมดเลย จอดเป็นซากหมดเลยนะ ก็อยากจะทำคลิปให้น้องๆดูแต่ว่า ก็อย่างที่ว่าแหละมัน รถมันรออะไรอ่ะ ก็เลยต้องรอต่อไป ก็ได้แต่รีวิวรถคนอื่นให้ดูก่อนนะรถคนอื่น เมื่อไหร่จะได้รีวิวรถตัวเองก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยว ตัดไปตอน ใกล้ถึงบ้าน MASTERWHALE เลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านชุมชนดวงตะวันแล้วนะครับผมก็ ใกล้ถึงบ้าน MASTERWHALE แล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันทำอะไรอยู่ น่าจะเลี้ยงลูกแล้วนะ ตอนนี้ก็นั่นแหละอย่างที่ คุยกันไว้ต้นคลิปก็ว่าจะ เอา X-Max คันนั้นไปขี่ดูนะครับหรือว่าจะรีวิวดู หรือว่าจะรีวิวดี เอาเป็นขี่ดีกว่าน้องๆน่าจะชอบมากกว่า แต่ว่าคันนี้ก็อะไหล่แท้ทั้งคันนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า อยู่ไหมเอ่ย <laughs> อะไรหน้ายังไม่เห็นเลยลองแล้ว ไอ้บาสอยู่ไหนอะ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
นี่นะ X Max คันนี้นะ สวยนะ น้องๆอยากให้รีวิวคันไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สเต็ปอะไรหรอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปลองขี่ดู ต้องถามเจ้าตัวรถน่ะ เจ้าตัวรถกำลังหมกไว้อยู่นะ <laughs> แต่ว่าติดมือมากเลย MASTERWHALE ก็ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทางเลี่ยงดีกว่า ติดมือนะติด มาร์ทก็ขี่โซนิกนะ โซนิกคันนี้ก็ เห็นว่าได้วิ่งได้ 160G นะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า โอ้โหติดมือติดมือ เดี๋ยวสักหน่อยมีงบเดี๋ยวจัดสักคันนะแต่ก่อนก็มีอยู่แต่ก็ขายไปแล้ว <laughs> ดูดูดู <laughs> เหมือนมันเสี้ยนเลยนะ ไม่ค่อยจะเสี้ยนสักเท่าไหร่เลยนะMASTERWHALE ติดมือดีดี เดี๋ยว รถเยอะนะเดี๋ยวตอนรถน้อยๆดีกว่า แล้วรถคันนี้ก็ไปดีนะดูดิ ทางเลี่ยงเป็นเหตุสังเกตได้ หมอบให้กูน้อยกูจะเอาคลิป หมอบให้กูน้อย มึงเติมน้ำมันอะไรเนี่ย
95อันนี้ 85
ออกแสดงนี้ต้องจัดสักหนึ่งผลงานเพลงซะแล้ว สตาร์ทแล้ว สตาร์ทแล้วนะเดี๋ยวจับ GPS ดีกว่า ดูคันนี้จะได้กี่ G นะ ต่อให้ก่อนเลยต่อให้ก่อนเลยมันจะมาเอา ไปสิไป ไปดิไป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  ดูมันไม่ยอมออกนะ รถเยอะนะก็เลยโอ้ จะได้คลิปไหมเนี่ย มาแล้วนะมาแล้วนะ หมอบไม่มิดนะหมอบไม่มิด มาแล้วไปแล้ว แค่นี้พอโอ้ แรงนะคันนี้แรงอยู่นะ น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวหลังเลย ก็เดี๋ยวเปิด GPS ให้ดูนะก็ทั้ง GPS ที่โทรศัพท์นะไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าได้กี่นาทีแล้วก็ กลัวน้องๆเบื่อนะก็ถ่ายเยอะก็มันจะงอมด้วยอย่างเงี้ยก็ คลิปนี้ก็ ขอจบ แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมช่องบังซิบรอแซะรูแล้วก็ช่อง MASTERWHALE V.2 นะครับผม นี่แหละครับ เซียนจัดเซียนจัด ก็ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ